วัดที่ผู้หญิงมาได้ผู้ชายมาดีเสริมอำนาจวาสนาบารมีเด่นเรื่องเมตตามหานิยมให้เป็นเจ้าคนนายคนดั่งนางพญาต้องมาที่นี่เลย
ได้
วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกกำเนิดพระเครื่องนางพญาหนึ่งในเบญจภาคีสถานที่ที่เป็นสุดยอดพระเครื่องของเมืองไทยสันนิษฐานว่าผู้สร้างวัดนี้คือพระวิสุทธิกษัตรีพระมเหสีของพระธรรมราชาราชมารดาของสมเด็จพระนเรศวรย้อนกลับไปเมื่อสมัยสงครามโลกปีพ.ศ.
ก มูล รา ย้อน
2485 มีการขุดพบพระนางพญาพิมพ์นี้ขึ้นให้โด่งดังแบบปากต่อปากถึงพุทธคุณพระนางพญานี้มากเลิศด้านเมตตามหานิยมอำนาจวาสนาบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีเห็นไหมครบครันเวอร์อุโบสถประดิษฐานสมเด็จพระนางพญาเรือนแก้วคนที่มาบูชาหรือเคารพสักการะพระนางพญาที่นี่ขอพรด้านเสน่หาเมตตามหานิยมทำอะไรคนก็นิยมชมชอบประกอบการค้ากิจการธุรกิจใดๆแม้แต่งานราชการก็จะมีอำนาจวาสนาบารมีติดตัวไหนแคล้วคลาด
ทำ เป็น อุโบ ผู้ มัก ไป